สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องก่อน สวัสดีครับพี่น้องครับผม อยู่กับผมนายตั้งใจกับบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ เข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็รูปกระดิ่งให้นายตั้งใจนำครับผม มื้อนี้หลังจากเมื่อคืนฝนตกพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยพาพี่พาน้องมาหาเลาะเบิ่งเห็ดครับ สิ่งที่เฮาพ้อก็สมว่ามาเบิ่งเห็ดครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง นี่ นี่ครับ กำลังพอดี ดอกกำลังงาม บอกให้ถือมา บ่ถือมาเนาะ นี่ครับ เห็ดผึ้งครับ หรือเห็ดตับเต่าเฮานี่ ดอกกำลังพอดีเลยครับนี่ กำลังออกใหม่ก็มีครับ เบิ่งพี่น้อง เฮ้ย ฮะ เฮ้ย พวกที่มันออกใหม่นี่จักมื้อมันจั่งสิใหญ่วะ หาแนวมาใส่เนี่ย นี่ดอกกำลังแข็งงาม โอ้ พี่น้องพี่ เบิ่งครับ พอดีเลย นี่ นี่ครับ เก็บกองไว้เลย เบิ่งพี่น้อง นะครับ โอ้ย ดอกกำลังแข็งงามเลย ฝนตกแฮงครับเมื่อคืนนี้ เบิ่ง คือ อึบ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งดอก ดอกน้อยๆ แนวนี้ เดี๋ยวเราเปิดหาไปเบิ่งเรื่อยๆ ครับ โอ้ย นี่ก็กำลังครับ เอ้ย น้ำ น้ำ ใส่แหละ หลุดมือเหียลงนี่ไปใส่แหละ เอ้า โอ้ นี่ดิ เอาถิ่มไว้นี่ก่อนนะพี่น้อง <laughs> มันยังมืดด้วย แนมยังก็บ่เห็นครับ ยังครึ้มฝนอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้ามามืดกว่านี้ก็เนี่ยบ่เห็นดอก เบิ่งทางลุ่มก่อน เปิดเบิ่งนำเหง้าไม้นี่ครับ ใส่ ใส่อวด เด้กองอยู่หั่น เบิ่งข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวงามขนาดครับ อัดน้ำแล้วเรียบร้อย เอาดอกน้อยเฮาบ่ได้เก็บเลย มันน้อยแฮงเนาะ ดินมันอันนั้นเด้ บ่เห็นพี่น้อง ผมบ่เห็น ใส <laughs> เฮาบ่เห็นเว้ย มันดำเนาะ ใช่อ้วน ใสพี่น้อง
เหยียบหานั่งหนาในตีนนั่น มันก็แม่นตัวนี้ ตีนตัวหาก็มี
พี่เห็นอยู่พี่ สองดอก อู้ ดอกนี้งามเลยพี่น้องเว้ย เดี๋ยว ออกมาทางแสงงามๆ นะครับ โอ้โห งามอีหลีครับ สองดอกนี่ ผู้หนึ่งเห็นอันหนึ่ง ผู้หนึ่งเห็นอันหนึ่ง <coughs> หัวมันดำ มันแนมเห็นยาก มันบวกกับดินดำเนี่ย ดอกมันดำ มันหัวมันดำ แดดออกดีๆ ยังแล้ว กำลังย่างอยู่ เราต้องค่อยๆ เบิ่งพี่น้อง ดอกมันเป็นดอกดำๆ ครับ แต่พื้นดินมันเป็นพื้นดินดำ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นดอกเหลือง น้อยก็เหลืองตัวนั้น แต่ว่าดอกมันสิน้อยกว่าดอกดำครับ ห้องน้ำพี่น้อง ฮะ ตัวที่ย่างไปผุนบ่
เก็บเอา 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 บ่อยากเห็ดปวก
เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ เดี๋ยวไปติดตามกันครับ ครับพี่น้อง นี่เฮาย้ายขึ้นมาเหง้าไผ่ครับ เลาะขึ้นมา ตอนเลาะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ มาพ้อแล้วพี่น้อง สองดอกครับ <coughs> เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับ หม่องมันเคยออก พี่น้องจำได้คลิปก่อนผมมาเก็บอยู่กอไผ่นี่แหละ จั่งว่าได้นำมาเบิ่ง แต่ว่าคือเห็นสองดอกเนาะ ออกแค่สองดอกบ่ โอ้ นี่เด้พี่น้อง โอ้ เกือบเหยียบครับ นี่ โอ้ย ดอกกำลังงามเลยครับ ส่ำนี่พอดีเลย แต่ว่ามันเป็นดอกดำๆ นะครับ ท่านต้องเบิ่งดีๆ นาน นี่ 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 เนาะ ดอกดำกำลังพอดีเลยครับนี่ กำลังแข็งครับ กล้องก็ใส่กล้องมือถือคือเก่าเด้อพี่น้อง ภาพอาจสิสั่นแน่ครับ เดี๋ยว ได้สี่ดอกนี่บ่ เคลียร์มันก่อนเนาะ เดี๋ยวเอามาเลาะเบิ่งทางนี้เนาะ อึ๊บ <coughs> หม่องมันเคยออก แต่ว่ารอบนี้ออกบ่หลายพี่น้อง ออกแค่สี่ดอกนะ เดี๋ยว บรรยากาศเช้าๆ ครับพี่น้อง อากาศเช้าๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ หน้าฝนนี่มันเป็นจั่งซี้ สดชื่นแฮงครับ ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ เนาะ ออกแค่สี่ดอกหนึ่งวะ อ่ะ เนี่ย ดอกพอดีงามเลย สี่ดอกเลย เบิดแล้ว ครับผมพี่น้อง สำหรับผมมื้อนี้นายตั้งใจครับ กับการมาเลาะหาเก็บเห็ดตับเต่าเบิ่งผลงานครับ ผลงานที่เฮาเก็บได้เมื่อกี้ ได้เกือบกิโลอยู่ครับ นี่ครับ กำลังมีแต่ดอกงามๆ ผลงาน ครับ ถ้ามักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนายตั้งใจนำครับ สำหรับผมมื้อนี้นายตั้งใจลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ